นี่คือบางกอกแดนศิวิไลเมืองที่ใครต่อใครต้องมา อโศกบางกะปิลาดพร้าวจตุจักรรัชดามีเธอต้องไปเธอต้องไปวัดอรุณวัดพระแก้วเธอจะต้องไปวัดระฆังวัดสระเกศไปวัดบวรวัดก็เดินไม่ไกลหรอกไปไปปากคลองตลาดไม่เรือเธอจะลงเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็วิวดีไปเชนทาวน์ก็สบายแล้วตัวสิหัวลำโพงหน้าวัดสุทัศน์มีเสาชิงช้า แบงคอกโฟร์ตี้เอ็ดมันจะมาเจอกันนะเราจะรอพวกเธอมันใจเลยว่าใครใครที่มาได้เจอต้องชอบแน่เลย มาเลย มาเลย เราคือแบงคอกโฟร์ตี้เอ็ดใครที่มีความฝันเราจะมาพบเจอมาเลยมาเลยอย่าช้าเราจะรอพวกเธอแวะมาช่วยเติมแรงใจมาช่วยเชียร์กันนะ ขอเสียงตอนนี้หน่อยค่ะ มันจะมาเจอกันนะเราจะรอพวกเธอมันใจได้เลยว่าใครใครที่มาได้เจอต้องชอบแน่เลย มาเลย มาเลย เราคือแฟนของ สี่เอ็ดใครที่มีความฝันเราจะมาพบเจอมาเลยมาเลยอย่าช้าเราจะรอพวกเธอแวะมาช่วยเติมแรงใจมาช่วยเชียร์กันนะ แบงคอกโฟร์ตี้เอ็ด I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you มันจนหัวใจระเบิด วนไปวนมาที่หัวของฉันมาเลย Heavy rotation อุปนำพับแตกน้ำเพลินจนแยกประเด็น รออาก็รักกำลังจะเต้นเอาแล้วสิ มองหน้าฟังเสียงเขารอ บ้าบอน่ารักจริง ให้อยู่นิ่งๆให้อยู่เฉยๆทำได้ไง ฉันนั้นโชคดีที่ได้ลงรักเธอจนมากเลยเธอมาอยู่ในหัวหมุนวันนั้นไป I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you รักจนรักเข้ากลางใจ ความรักที่มันกำลังเอ่อล้นลึกๆข้างใน Heavy rotation ฟังทำนองที่ฉันชอบฟังเพราะว่าได้ยินฟังเมโลดี้ ลอยเข้าไปในน้ำ ฟังแล้วฟังซ้ำฟังแล้วกี่ครั้งก็ยังฟังไม่เพราะอะไร นอกจากเธอเรียกเข้ามา I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you รักจนรักเข้ากลางใจ ความรักที่มันกำลังเอ่อล้นลึกๆข้างใน Heavy rotation Heavy rotation.
ฮันแน่
แม่
อันแน่แน่
ขอ ขอเสียงให้รุ่นห้าอีกทีได้ไหมคะ
ชอบอันนี้
คือมองเห็นมาแต่ไกลเลยนะตาเป็นประกายมากเอ
อ่า สุดๆแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นประกายเป็นแววตาที่แบบ
อ เออ
พิเศษแบบว่าเฮ้ย
จริง
นี่มันอะไรกัน
อ่า
ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับน้องๆนะคะ บอกเลยว่าเราอยากจะให้น้องๆไหนๆเขามาใหม่แล้วตามธรรมเนียม เราต้องทำอะไรคะพี่จี้
Catch Face
เฮ้ ย
คือเอางี้ดีกว่า พี่ว่าในเนี้ยมันต้องมีตัวตึง ซึ่งเราจะรู้กันวันนี้แหละอ่า
จริงจริงๆเราสองคนแอบไปส่องมาแล้วว่าใครเป็นตัวตึงบ้าง
จริง คือ Catch Face มันจะเป็นส่วนหนึ่งของ character you know แล้วมันจะอยู่กับเราตลอดไป อันนี้หนูคิดกันแล้วนะ
เออ
เลือกแล้วนะจนวันสุดท้ายนะ อ่า
อ่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอยากฟังมาก
พร้อมแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากฝั่งไหนดีนะ
ฝั่งไหนคะฝั่งไหน ฝั่งฝั่งฝั่งจีจี้เหรอคะ
จริงๆเนี่ย ตอนซ้อมเราเริ่มจากฝั่งนี้แล้ว
จริงจริงจริง
เพราะฉะนั้นวันจริงเราขอเริ่มจากฝั่งนู้นค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ ถ้าหนูยื่นมือไปให้ทุกคนพูดว่าจิวนะคะ หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไร หนูชื่อจอ หนูชื่อจอสระอิว จอสระอิว จอสระอิวอิวอิว สวัสดีค่ะ จิว BNK สี่สิบแปด ค่ะ
จอสระอิว
สระ จอสระจอสระอีจอจีอะ
พักก่อน
เอาพักก่อน
คือพี่บอกเลยว่าฝั่งพี่เนี่ย เริ่มมาดีมาก ฝั่งพรเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ
ได้สิเราส่งเราส่งตัวตึงคนนี้ก็เป็นตัวตึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะส่งไปเปิดเป็นคนแรกพอไหมคะ
อ่า
อย่าทำให้เสียหน้านะ
อ๋อคือเราบัฟกันอย่างนี้เลย
ใช่บัฟกันอย่างนี้เลย
โอเคได้
เพราะฉะนั้น สู้ๆค่ะ
ถ้าหนูยื่นไมค์ออกไปให้ทุกคนให้ทุกคนพูดคำว่านานานะคะ วิงการเดียมเลวิโอซาคาถานี้แปลว่าลอย ลอยเลยนะ ลอยนะนะรัก รัก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นา BNK สี่สิบแปด ค่ะ
เห็นไหมฝั่งนี้นี่ไล่มนไล่เวเขาโดนตกกันไปเป็นแถวแล้วเนี่ย
น่ารัก น่ารักส่งคนนี้ดีกว่า
น่ารัก ไหน
คนต่อไปมีแววคนนี้แหละ สู้เขาลูก
สวัสดีค่ะ ถ้าหนูยื่นไมค์ออกไปขอให้ทุกคนพูดว่ารักพาวนะคะ ทุกคนคะ ระวังหัวใจไว้ให้ดีๆนะ เพราะว่าทุกคนจะโดนวิ่งราวราวพัก ราวพัก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพาว BNK48 ค่ะ
ออคิวออคิว
อย่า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 มาดูคนนี้ก่อนดีกว่า ดูสิ โห แค่เขายิ้มโลกก็สดใสแล้วอ่ะ
เออเออ
ฟอนก็ฟอนเถอะฟอนไม่สู้แล้ว พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
จัดไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าหนูยื่นไมค์ออกไป ทุกคนพูดว่านีย่านะคะ ทุกคนรู้กันใช่ไหมคะว่านีโม่เนี่ยมันเป็นปลา แล้วอะไรนะคะที่เป็นหัวใจนีย่าอะไรนะคะนีย่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนีย่า BNK โฟร์ตี้เอทค่ะ
โห
หัวใจ
บอกเลยนะ แฟนคลับหนักใจละ เสียจริตกันหมดเลยฉันมีเมนกี่คนดี อ่ะไม่รอช้าไม่รอช้าคนต่อไป พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ค่ะก็ถ้าเกิดหนูเอ่อพูดจบนะคะ ให้ทุกคนพูดว่าเมจินะคะ ขอบคุณค่ะ
ยังยังเออทุกคนคะ มาโหนรถเมย์ไปด้วยกันนะคะหนึ่งสองสามเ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 มไหนนะเมจิเมไหนนะคะเมจิขอบคุณค่ะเมจิ บี เอ็น เค
เออ
ยังไงแท็กซี่มีไหมหนู พี่มาแล้วรถเมย์มาละมาละ
รถเมย์มาแล้วแล้วเอาอะไรไปสู้ดีอะเราอะไรไปสู้ดี อะไรนะคะ เอาคนหล่อไปสู้
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ โยโย่ yeah <laughs> อันไหนเป็นคนหล่อคะ เชิญ เชิญคนหล่อหน่อย
สวัสดีค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงหนูขอพูดก่อนหนูขอพูดก่อน ถ้านีนยื่นไมค์ไปให้ทุกคนพูดชื่อนีนนะคะ ถ้าอยากเห็นคนขี้เก๊กให้เรียกนีนเรียกนีนเรียกนีนสวัสดีค่ะ นีน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
หล่อจริงด้วย
เอาละปักเมนเดินตามรอยพี่วีหรือเปล่า
เฮ้ย
อ่า
ไหนแบ่งกล้ามสีแบ่งกล้ามสีมีกล้ามหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไม่รู้ได้ไงว่าวีมีงง
ฮะ ใครๆก็รู้
อ่าโอเค โอเค คนต่อไปดีกว่า
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ น้ำมนต์ไม่ใช่น้ำใจแต่ว่าถ้าทุกคนมีใจให้มารักน้ำมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ น้ำมนต์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
มีใจเปล่ามีใจเปล่ามีละ
มีใจแล้ว เรามีอะไรดีอ่ะ อุ๊ย คนนี้
มีความสวย มีความสวยมาก สวัสดีค่ะ ถ้าหนูยื่นมือออกไปให้ทุกคนพูดว่าอาหลีนะคะ ยัง อาหลีแปลว่าสวย แต่ถ้าพี่ๆรักสาวหมวยก็ต้องรัก อาหลี รักใครนะคะ อาหลี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อาหลี BNK สี่สิบแปด ค่ะ
เฮ้ย เจอสาวหมวยที่จริงใจละ
จริง
ปักเลยปักเลย
แล้วแล้วฝั่งนั้นมีอะไรอีกไหม
มีไหมมีไหมมีไหมอุ้ยอะไรนะคะ อ๋อ ฮะ <laughs> หูพี่ไม่ดีแฟนคลับทุกคนรู้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราโชว์เลยดีกว่า เอออุ้ย
สวัสดีค่ะ ถ้าหนูยื่นมือไปออกไปให้ทุกคนให้ทุกคนพูดว่ารักเกียวย่านะคะ เฮ้ยทุกคนระวังจะโดนล่านะคะ ล่าอะไรนะ ล่าอะไรนะ ล่าเกลยักษ์
รักเกลย่า
ล่าอะไรนะ ล่าเกลยักษ์
รักเกลย่า
ขอบคุณค่ะ
รักเกลย่า
โดนล่าโดนล่า
โดนล่าแล้ว
เออ
ฝั่งนั้นเขามีผวนค่ะมาฝั่งเรามีอะไรต่ออีกไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ
อุ้ยแน่นอน
ทุกคนสัญญากับหนูก่อนนะคะว่าจะไม่ขำ ก็ถ้าหนูยื่นไมค์ออกไปข้างหน้านะคะ ให้ทุกคนเรียกชื่อสาวน้อยดัง ๆ นะคะ โอเคไหม โอ้แม่สาวน้อย ตอนนี้เธออายุ สิบแปด ปี วันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาอยู่บนเวทีนี้ โอ้ แม่
สาวน้อย
อะไรนะยังไม่ค่อยดีเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้แม่
สาวน้อย
ดีค่ะ สาวน้อย ขอบคุณค่ะ สาวน้อย BNK สี่สิบแปด ค่ะ
ว้าว
อย่างนี้สาวน้อยต้องเปลี่ยน catchphrase ทุกปีเลยป่ะคะเนี่ย
เออ มีลูกเล่นนะ มีลูกเล่น
เออใช่ไหมมันจะไม่ซ้ำทุกปีป่ะ
ถือว่าแปลกใหม่นะ
เป็นการอัปเดตอายุ
พี่ไม่เคยเลยนะตั้งแต่เข้าวงมาเห็นใครเป็นเวอร์ชันนี้ จริง
จริง
พี่ให้ตำนานตำนานรุ่นห้าปักละปักละ
catchphrase เปลี่ยนทุกปีอันไหนฝั่งนู้นมีเอ่อมีอีกหรือเปล่า
มีค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยยังไม่ได้โอ้ยโอ้ย
เขาก้าวมาอย่างนุ่มนวลคนนี้
ถ้าหนูยื่นมือออกไปให้ทุกคนพูดชื่อว่าไข่มุกนะคะ
อ่ะ ไข่มุก
กระกุ๊กปุ๊กปิ๊ก
ไข่มุก
กระกุ๊กปุ๊กปิ๊ก
ขอบคุณค่ะ
อ้าว น่ารัก
ขอบคุณค่ะ ไข่มุก BNK สี่สิบแปด ค่ะ
น่ารักนะปิ๊กอะไรปุ๊กปิ๊กน่ารักอ่ะ เออ เอาจริงๆ catchphrase พี่ดูยาวไปเลยอ่ะ คือมันไม่ต้องมีอะไรก็ได้เนอะมันก็น่ารักได้เนาะ
จริง
เออ
อืมเอ๊ะเราครบ
อย่างครบอย่าง
ยังพี่อย่าลืมหนูค่ะ
ไอ้หยอกหยอกคนสุดท้ายได้ยังคะ
คนสุดท้าย ตามหลักแล้วเนี่ย พี่เนี่ย รู้ไหมว่าพี่เนี่ยอยู่ unit เอ็น ไฟว์
ค่ะรุ่นพี่
แล้วทุกคนใน เอ็น ไฟว์ เนี่ยจะต้องตัวตึง ซึ่งตามธรรมเนียมคนสุดท้ายเนี่ยจะต้องทำให้จึ้งที่สุด
โอ้ ใช่ เราไม่ได้แกล้งเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราแบบมันมันบังเอิญมันบังเอิญ
จริงจริงจริงคือดูหน้าพี่ด้วย พี่จริงจัง
อุ้ย รับน้องอ่ะทุกคนโดนรับน้อง
จริง เริ่มเลยดีกว่า
ได้ค่ะ ก็ถ้าหนูยื่นมือไปให้ทุกคนพูดว่า พี่แนวได้ไหมคะ ไหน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  อะไรนะ แล้วถ้ามีคนทักให้บอกว่ารัก รัก ถ้าร้อยคนทักก็ต้องรัก รัก แน่ไอพวกคนเจ้าชู้ สวัสดีค่ะ แนว BNK โฟร์ตี้เอท ค่ะ
พี่จี้คะให้ผ่านไหมคะ
สมมงคืออะไรรู้ป่ะสุดพี่รู้สึกพี่จะเก็บไปฝันว่าพี่แนว
สุด
พี่แนวจริง
จริงได้ลุ้นมากว่า
เออ
จะกี่รอบนึกว่าจะสร้างตำนานอีกคนนึงแบบตะโกนพี่แนวสักสิบสิบรอบ
เลยเหรอ
เลยค่ะ
อ่ะ
เรียบร้อยเป็นไงบ้าง
ครบละรู้สึกว่าเฮ้ยน้องๆแบบทำการบ้านมาเลิศมาก
ครบ
ทุกคนน่าจะแบบได้รู้แล้วว่า character ของแต่ละคนเป็นยังไง ต่อไปเนี่ยอยากให้แบบว่าน้องๆพูดถึงความรู้สึกดีกว่าที่วันนี้เนี่ยเราได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนแรกเรามาฐานะ candidate วันนี้เรามาในฐานะ member BNK โฟร์ตี้เอท แล้ว รู้สึกยังไงบ้างในวันนี้ตื่นเต้นไหมคะมีใครอยากตอบใครอยากตอบ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากค่ะ
โอ้แม่สาวน้อยก้าวมาเลย
ไม่ใช้ได้นะเนี่ย
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ต่างจากตอนขึ้นเวทีตอนเป็น candidate ค่ะเหมือนว่า อันนี้มันเป็นครั้งแรกในการเปิดตัวในฐานะ BNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ ห้า ด้วย แล้วก็มีความกังวลอยู่ว่าแบบเออเราจะทำได้ดีไหม แล้วก็มันมีความกดดันหลายอย่างอยู่ค่ะ แต่ว่าพวกเราก็เต็มที่มากๆ หวังว่าทุกคนจะชอบ performance ของพวกเรา BNK โฟร์ตี้เอท รุ่น ห้า ในวันนี้นะคะ
เอ๊ะ ตอบได้ดี
ตอบได้ดิ
มีใครอยากจะแบบ ตอบอีกคนไหมคะ ขอแบบขับเฮ้ย น่ารัก
โอ้ย
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะพวกเราตั้งใจซ้อมกันมาเยอะมากๆค่ะพวกเราซ้อมประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ทุ่มเทมากๆค่ะ พอมายืนอยู่บนเวทีนี้เจอหน้าทุกคนก็พวกเรามีความสุขมากๆเลยค่ะ
เออ
ขอบคุณ
สุดๆ อ่ะ งั้นเห็นเมื่อกี้ น้องๆ แสดงเพลง BNK โฟร์ตี้เอท กับ Heavy Rotation ไป อยากถามว่าเพลงนี้ยากไหมคะ เราซ้อมนานไหม ใช้เวลาซ้อมนานไหม
ค่ะก็ พวกหนูนะคะ ใช้เวลาซ้อมกันประมาณ หก วันค่ะ ใช่ทั้งสองเพลงเลยค่ะ ทั้ง บี เอ็น เค แล้วก็ Heavy Rotation เลย ก็รู้สึกว่าแบบพวกเราก็มีเวลาน้อย แต่ว่าก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเลย เท่าที่พวกเราจะแบบมารวมตัวกันได้ใช่ค่ะ
โห
เอาจริงไหมไม่ได้ฟังคำตอบเลยมีแต่ว่าน่ารักน่ารักอ่ะเหมือนโดนมนต์สะกด
เก่งนะ จริง แต่เขาซ้อมกันแค่หกวันเองนะสองเพลงก็คือไม่ถึงอาทิตย์
จริง อืม
ถ้าเป็นเราตอนนั้นเราซ้อมเท่าไหร่
สามวัน ไม่รู้บับไปก่อนบับไปก่อน
ต่อไปก่อน
เราเล่นเราเล่นเก่งมากจริงเวลาน้อยมากใช่ใช่ใช่
เออเก่งมาก ใช่กับแบบว่าการที่ต้องรับท่าใหม่ๆ อ่ะ มีใครอยากจะพูดอีกสักคนไหมคะ
มาละคนนี้ไหนทำท่าให้ดูก่อนทำท่าให้ดูก่อนไปแล้วลูกปุ๊กปิ๊กลองงี้ป่ะลองงี้ป่ะอ่า
เอ้ ยนี่ไง เอาอีก เอาอีกไปละปุ๊บปุ๊บปิ๊บไปละปุ๊บปุ๊บปิ๊บ
ลูกปุ๊ก เออ
เออ
น่ารักโดนตกอะดิโดนตก
ก็พวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันมากแล้วก็ทุ่มเทกันมากๆ
เฮ้ย
ก็เพราะว่าหลายคนก็พื้นฐานไม่เท่ากัน แล้วก็ทุกคนพยายามมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากพวกเรารุ่นห้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออเลิศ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 มีมีอีกไหมคะ ไม่น่ามีแล้ว ไม่น่ามีแล้ว
คำถามไหมคะ
มี
มีอ๋อหนูตอบ
ฮะ
หนูตอบได้ไหม
โอเคถ้างั้นพี่เปลี่ยนคำถามเลยว่ะอยากตอบใช่ไหม
ใช่
อ่ะโดนใจพี่เลยเดี๋ยวพี่คิดให้คือพี่อยากสอบถามว่าวันนี้เนี่ยพี่แนววันนี้น้องจี้จะถามพี่แนวนะ
ได้ครับน้องจี้
อ่ะจะถามพี่แนวว่าวันนี้เนี่ยเราเรามาโชว์ใช่ไหมแล้วเราเห็นแฟนคลับเป็นครั้งแรกแล้วเราแบบเฮ้ยเราเป็น บี เอ็น เค แล้วเราจะทำท่าไงก่อนเฮ้ยเราเฮ้ยเจ็บเออคือแบบว่าได้เป็นแล้ว
ใช่ค่ะ
อยากให้พูดความรู้สึกขอบคุณแฟนคลับว่าเฮ้ยวันนี้เราทำได้แล้วอยากพูดอะไรกับเขาไหม
ได้ค่ะก็ <coughs> ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือว่าแฟนคลับทางหน้าจอนะคะ เพราะว่าพวกเราเป็นแคนดิเดตรุ่น ห้า ที่ตั้งใจกันมาก แล้วก็ผ่านการทดสอบอันอย่างแบบทรหดหดสู่หดหูหดสดสุดสุดสุดไปเลยค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคน แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นสมาชิก เป็นครอบครัวหนึ่งใน สี่สิบแปด กรุ๊ปนะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้รุ่น ห้า ด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมเวทีกับรุ่นพี่ รุ่นพี่ พี่จี้สัญญาแล้วนะคะ ว่าจะให้หนูอยู่ เอ็น ไฟ ด้วย
อ่าเอาละเอาละ
อุ้ย
ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่งานเดียวที่จะได้เจอรุ่น
น่าสนใจน่าสนใจ
ห้า ในวันนี้
หุยยังไง spoil ได้เลยเหรอ
ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยพี่แนวเป็นใครพี่แนวเป็นใครพี่แนวประกาศอะไรก็ได้เลยใช่ไหม
ได้ได้ไหมคะ
เริ่มเลย
พี่เชออนุญาตแล้วค่ะทุกคน
อ่า
ค่ะ ก็นอกจากจะเจอพวกเราในงานนี้แล้วนะคะ ก็จะได้เจอพวกเราในงานมา
มา อ
โอ้โห
พอดีพอดีมาก พอดีมากว่าบูธพี่เนี่ย คนไม่พอ ต้องการ staff ด้วยเพิ่มเพิ่ม
เฮ้ยหนูนึกว่าจะได้ไปล้างจาน
อ่า
อ่าก็ฝากด้วยนะคะ
โอเค
เตรียมตังค์ไปเยอะๆนะคะทุกค
เย้
น มากันไหมคะ ทำไมเสียงเบาจังเลยอ่ะ มาไหมมาไหม
มาหน่อยมาหน่อยไป
มาหน่อยมาเจอมาเจอ
มาหน่อยไปทั้งวงเลยเนี่ย
จริงพี่
เออ
จริงๆ ของของเราน่าจะเท่าไหร่แปดสิบกว่าคนถึงไหมแปดสิบคน
ถึง
แปดสิบคน
แปดสิบชีวิต
แปดสิบชีวิต
อ่า
ผู้หญิงน่ารักน่ารัก มีความสามารถ
จริง
<laughs> มีเสน่ห์มาเจอกันนะคะ งานมัสลิวันที่เท่าไหร่คะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ห้ายี่สิบหก
ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ก็คือวันเสาร์อาทิตย์จันทร์นี้นะคะ
ใช่
มาเจอกันได้ที่ เจ เจ Hall นะคะ at เจ เจ Mall นะคะ
เจ็ดจะบอกโอเค
เจ เจ Mall
อ่า
โอเค
วันนี้เราได้
ค่ะ
รับชมรุ่นห้าไปแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มแสดงเนี่ย เรามีแบบว่า เฮ้ย เรามีอะไรให้ดูไปแล้วนะ
แน่นอนว่าเอาจริงเสียงดังมากก่อนที่เราจะแสดงเพลงแรกคุกกี้
เออ
นั่นก็คือ Music Video Single ที่ สิบหก ค่ะ
ชื่อเพลงว่า โอ้ยไม่ดังเลยอ่ะ เพลงว่า
Kiss Me
เพื่อนๆได้ยินไหมนะ เพื่อนบอกไม่ได้ยินเลยจี้ขออีกที โอเค ขออีกทีดังๆได้ไหมเพราะว่าเพื่อนกำลังเปลี่ยนชุด เพราะว่าตั้งใจที่จะเต้นแบบมันมัน main dance ทั้งหมด เพลงชื่อว่า อ่า คิดว่าทุกคนพร้อมแล้วกับซิงเกิลที่ สิบหก
ใช่ชื่นใจ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เตรียมเสียงกรี๊ดไว้ให้ดีๆ เพราะว่าต่อไปนี้ทุกคนกำลังจะได้รับชมโชว์สุดพิเศษ เพราะฉะนั้นเชิญรับชมโชว์ต่อไปได้เลยค่ะ
ขอเสียงได้เลย